อันนี้แต่ว่าเชื้อที่ดีมีมันก็ไปด้วยกันนะลูกนะ เหมือนที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัตินั่นแหละ โอ้ได้ฟังธรรมแล้วนี่มันก็กินใจนะ บิดามารดาเป็นโจรลูกเกิดมาก็เป็นโจร บิดามารดาเป็นชาวไร่ชาวนา ลูกเกิดมาก็เป็นชาวไร่ชาวนา บิดามารดาเป็นพ่อค้า ลูกเกิดมา ก็เป็นพ่อค้า บิดามารดาเป็นข้าราชการลูกเกิดมาก็เป็นข้าราชการ ฟังแล้วมันถึงใจดีนะซึ้งในใจดีนะลูกนะ และบิดาเรานี่คือพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นจิตอรหันต์ทำไมลูก จึงไม่เป็นจิตอรหันต์เหมือนพ่อ นั่นแหละเราก็กลับมาตรงนี้ พ่อดีแต่ทำไมลูกเลวอะนะ พ่อเป็นโจรบิดาเป็นโจรมารดาเป็นโจรลูกก็เป็นโจร เห็นไหมล่ะ พอเกิดมาเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรนี่ใช่ไหมล่ะ ก็หัดฝึกหัดลูกให้ลักขโมยให้เป็นโจรปล้น สะดมฆ่าอยู่อย่างนั้นแหละ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะลูกเนี่ย เพราะ ก็ดังที่เราเห็นนี่นะ ว่าพ่อแม่ เป็นขอทานเกิดมาก็ต้องอบรมบ่มนิสัยให้ลูกเป็นขอทาน โอ้มันเป็นแบบฉบับเลยนะลูกนะ นี่แหละ พ่อเป็นบิดาเป็นโจร มารดาเป็นโจรลูกก็เป็นโจรเพราะต้องสอนลูกอย่างนั้น พ่อเป็นชาวนาแม่เป็นชาวนา ก็ต้องสอนลูกให้ทำไร่ไถนานี่ตั้งแต่เริ่มต้นของมันคือมันเป็นแบบฉบับของมัน พ่อเป็นขอทานแม่เป็นขอทาน พอลูกเกิดมาก็สอนลูกให้เป็นขอทาน มันก็จะเป็นแบบฉบับของมันอย่างนั้น พ่อเป็นพาณิชย์พวกพ่อค้า ลูกเกิดมาก็ต้องเป็น พ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันนั่นแหละ พ่อกับแม่นี่เป็น แบบเป็นฉบับจริงๆนะ ก็เหมือนที่ต้นมะม่วง ออกดอกออกผลก็เป็นต้นมะก็เป็นผลมะม่วง มันจะเป็นผลชมพู่ไม่ได้ แต่ว่าคนเรานี่มันฉลาดหลักแหลม มันก็เอากิ่งอย่างอื่นมาทาบกันก็เลยออกช่อออกดอกออกผลเป็นคนละแตกคนละกิ่งคนละอันนี้ไปก็มีนะ ถ้ามันเนื้อมันเข้ากันเอาไปทาบกิ่ง เอาไปทาบกิ่งเอาไปเสียบนี่นะ เราเคยเรียนเกษตรในสมัยที่เราเป็นเด็กสมัยนั้นเร่งรัดพัฒนาชนบทกำลังเริ่มสมัยที่เราอายุ17 ปีหรือไงนี่แหละ เราลงไปกรุงเทพ เป็นเร่งรัดพัฒนาชนบทรพช.หรืออะไรนี่แหละเราก็มีบัตรติดไป แขวนคอไป นั่นแหละในสมัยก่อนนี่ก็ไปนี่แหละไปทาบกิ่งบ้างไปตอนไปเพาะไปอะไรนี่แหละ ตัวนี้เป็นวิชาของพระองค์ในหลวงร.9เพราะเป็นวิชามาตั้งแต่สมัยพระมหาชนก พระมหาชนกนี้เป็นอีกพระชาติหนึ่งที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นเป็นพระมหาชนก เนี่ยพูดถึงว่าแบบฉบับแบบแผนแบบอย่าง ที่บอกว่าพ่อเป็นโจรแม่เป็นโจรลูกก็ต้องเป็นโจรด้วย พ่อกับแม่เป็นขอทาน ลูกก็ต้องเป็นขอทานด้วย พ่อกับแม่เป็นชาวนา ลูกก็เป็นชาวนาด้วย นั่น พ่อกับแม่เป็น พวกพาณิชย์พวกค้าขาย ก็เป็นพ่อค้าเป็นกับพ่อกับแม่ด้วย พ่อกับแม่เป็นข้าราชการลูกก็ต้องเป็นข้าราชการด้วย มันก็จะเป็นแบบอย่างมาเลยนะลูกนะ นั่นแหละมันจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ก็เหมือนองค์ราชามหากษัตริย์ พ่อเป็นพระราชาแม่เป็นพระราชินีลูกออกมาก็เป็น พระราชา ก็ดังที่ลูกเห็นนั่นอ๋อเป็นแบบฉบับจริงๆนะลูกนะ แต่มันนึกตึกตองดูนี่แต่ก็พ่อเรานี่เป็นพระอรหันต์ สมณโคดมพุทธเจ้า มีพระจิตที่สะอาดสะอ้านบริสุทธิ์เป็นพระจิต อรหันต์ เป็นจิตอรหันต์ เป็นจิตผู้ที่ไม่มีกิเลสแต่ทำไมลูกไม่ไปปฏิบัติตามนั่น แบบแผนมีนะลูกนะ แต่ทำไมลูกจึงมีแต่ลูกเลวๆบิดา มารดาเป็นพระองค์เดียว เป็นคนคนเดียวกันทั้งบิดามารดา คือสอนให้เรานี่ละทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ทำให้จิตสะอาดสะอ้านบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นจิตอรหันต์ขึ้นมาแต่ทำไมลูกจึงไม่เป็นจิตอรหันต์ ต่างกันละฟ้ากับดินเลยนะ ลูกเนี่ยก็ดังที่เห็นนั่นแหละ ลูกไปหาเรียอะไรแล้ว สร้างโน่นสร้างนี่แล้ว พ่อไม่พากระทำอ่ะ แล้วนั่นแบบฉบับไง ก็ดังที่เล่าให้ฟังแล้วพ่อเป็นโจรแม่เป็นโจรนี่พ่อเราไม่ได้เป็นโจรบิดาเราไม่ได้เป็นโจรเลย แต่ทำไมมันลูกไม่ได้เลวซ้ำๆเป็นมหาโจรปล้นศาสนา เป็นมหาโจรปล้นสมบัติของผู้เป็นพ่อนั่น ต่างกันละฟ้ากับดินเลยนะ แบบแผนมีนะลูกนะ แต่ทำไมจึงไม่พากันกระทำ มันก็เลยกระเทือนใจเรานั้นศึกษาไปศึกษาไป หลักคำสอนพระพุทธเจ้านี้ เป็นเอกเลยนะลูกนะคงเส้นคงวาอยู่ตลอด พ่อเป็นมหาโจรแม่เป็นมหาโจรลูกก็เป็นโจร นั่นน่ะ พ่อกับแม่เป็นขอทานลูกก็ต้องเป็นขอทานคือสอนกันเป็นแบบฉบับอย่างนั้น ยากมากที่ลูกจะออกจากการเป็นขอทาน เพราะแบบฉบับเป็นอย่างนั้นพ่อแม่พากระทำมาพ่อแม่พากระทำมา มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย พ่อเป็นโจรแม่เป็นโจรก็สอนลูกตั้งแต่ เด็กๆเลยนั่น เราก็เห็นตามข่าวตามอะไรนี่นะ พ่อกับแม่ก็พาลูกไปขโมยเงินในวัดในตู้บริจาค คือมันเตรียมพร้อมมาแล้วก็คือสอนลูกอย่างนั้นเลย คำสอนพระเจ้านี่โอ้เป็นความแต่ความจริงจริงๆนั่น พ่อเป็นโจรแม่เป็นโจรลูกเป็นโจรพ่อกับแม่เป็นขอทานลูกเป็นขอทานเนี่ย พ่อกับแม่ เป็น ชาวนาลูกก็เป็นชาวนาเพราะต้องเห็นพ่อกับแม่ทำนามาอยู่แล้วเรื่องของเรื่องมัน พ่อกับแม่เป็นพ่อค้าลูกก็เป็นพ่อค้าโตมาก็ได้ขายของนั่งขายของอยู่นั่นแหละ ก็มันเรื่องเราเห็นเราไปตามถนนนี่ ก็เห็นไหม วิ่งขายพวงมาลัย ลูกก็มาขายพวงมาลัยลูกเล็กๆนั่นน่ะ ขายพวงมาลัยกับแม่เห็นไหมล่ะคือมันเป็นแบบฉบับจริงๆเลยลูกนะ ไม่ได้สงสัยหลักคำสอนเลยนะ แต่ว่ามาสงสัยอันเดียวนี่แหละ พ่อเราบิดาเราไม่ได้เป็นมหาโจรแต่ทำไมลูกเป็นมหาโจร บิดาเราคือพระเจ้า มารดาเราคือพระเจ้า นั่นแหละ เป็นพระจิตอรหันต์ เป็นผู้วิเศษ ทั้งกามโลภรูปโลภและอารูปโลกต้องกราบต้องไหว้ แต่ทำไมลูกจึงเป็นมหาโจร เพี้ยนไหมพวกเรา หลักคำสอนเหมือนกับไม่มีในหัวจิตหัวใจของพวกเราเลยนะ พ่อไม่เคยพาเรียอะไรเรียอะไรแล้ว พ่อไม่เคยพา ก่อสร้างอะไรที่บอกว่าเกินการเป็นสมณะก็พากันทำเกินไปหมดเลย พ่อไม่เคยไปเรียอะไรจุดนั้นจุดนี้ ไม่เคยไปเรียอะไร อะไรล่ะที่จะบอกว่า สร้างโน่นสร้างนี่ แต่ลูกกลับเรียอะไรเป็นมหาโจร มันคนละโลกคนละแบบเลยนะลูกนะนั่นแหละมันเลยกระเทือนใจเราไง แล้วทำไมจึงไม่มี ผู้ที่เอาแบบฉบับของผู้เป็นพ่อบ้างเนี่ย กลับขอเข้ามาไม่คุจารย์ด้วยนะ ผมพูดตามแบบฉบับที่พระเจ้าทรงบัญญัตินะ พ่อเป็นโจรลูกก็ต้องเป็นโจรคือพ่อแม่เป็นโจรลูกเป็นโจรพ่อแม่เป็นขอทานลูกเป็นขอทาน พ่อแม่เป็นพ่อค้า ลูกก็ต้องเป็นพ่อค้า พ่อแม่เป็นเศรษฐีลูกก็เป็นเศรษฐี หรือจะเอายังไงอ่ะ อันนี้พ่อแม่เราดีพ่อแม่เราเลิศพ่อแม่เราประเสริฐคือพระพุทธเจ้าแต่ทำไมลูกจึงมีแต่ลูกเลวๆเนี่ยแหละมันเลยก็เทือนใจเราไงศึกษาไปศึกษาไปแล้วก็เลยน้ำตาร่วงเรื่องนี้เลย พ่อไม่เคยสอนลูกเป็นมหาโจรแต่ทำไมลูกเป็นมหาโจรปล้น อุบาสกอุบาสิกาเขากิน ฟังให้ชัดด้วยนะกราบขอขมาให้ครูอาจารย์ด้วยนะ ผมนี่มันจริงจังหน่อยนั่นนะพ่อว่ายังไง ก็อยากจะเอาตามพ่อนะ ไม่กล้า พ่อไม่ใช่มหาโจรนี่แต่ทำไมพวกเรากลายเป็นมหาโจร ทำไมจึงทำได้ นั่นพ่อเป็นสุขุมารชาติเป็นชาติที่ละเอียดอ่อน เป็นชาติผู้ดี บัญญัติพระวินัยเพื่อต้องการให้พวกเราเป็นผู้ดีเป็นพระดีแต่ทำไมเราจึงไม่เป็นพระเป็นสมณะที่ดีที่เลิศที่ประเสริฐ ทำไมจึงไม่เอาแบบฉบับ ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามมากเพื่อปฏิบัตินั่น ก็เพราะเราไม่ใช่มหาโจรนี่ อันนี้พ่อเราไม่ได้เป็นชาวนา ลูกก็เป็นชาวนาแล้วเนี่ย ดูที่พากันไปปักดำทำนาไปหว่านก้าไปอะไรแล้วไปแล้ว พ่อเราไม่ได้เป็นชาวนาสนิทเลยคือพระพุทธเจ้าอะ บางบ้าก็เอาแล้วเหรอ ทำเป็นร้านค้าตลาดปลูกฟักแฟงเตงควาขาย ดูที่ พ่อเราไม่ใช่ว่า เป็นเกษตรกรนี่เนี่ย ใช่ไหมล่ะ พ่อเราไม่ได้เป็นชาวนาพ่อเราไม่ได้เป็นเกษตรกรนี่แล้วทำไมลูกจึงเป็น สะเทือนใจไหมล่ะ อันนี้แบบฉบับมีนะลูกนะ หรือจะเอายังไงกันอีกนั่นเรื่องของเรื่องมัน นี่ปลูกฟักแฟงแตงกวาขายแล้ว ว่าจะนำเงินไปค่าน้ำค่าไฟเอาไปแล้ว เอามีเลยอย่างนั้น ถ้าไม่มีใครมาใช้ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ต้องใช้มันที่เขาอยู่งั้นแหละ โลกนี้ก็จะได้เห็นบ้าง คนจะได้เห็นบ้าง ว่าพ่อทำมาแบบไหนลูกทำแบบนั้น ขนาดไม่มีคนใส่บาตรให้พ่อเราก็ไม่เห็นว่าไปหุงต้มกินนี่ ไปบิณฑบาต ไม่มีอุบาสกอุบาสิกาไม่มีคนใส่บาตรให้พ่อมารไปดลใจอุบาสกอุบาสิกาไม่ให้ใส่บาตรให้พระองค์พระองค์ก็ไม่เห็นว่าฉันอะไร เข้าพักในพระคันธกุฎี ของเรานี่มันมันต่างกันละฟ้ากับดิน พ่อเราไม่ได้เป็นมหาโจร พ่อเราไม่ได้เป็นชาวไร่ชาวนา พ่อเราไม่ได้ เป็นข้าราชการ พ่อเราไม่ได้เป็นว่าพ่อค้าตลาดร้านค้าไปขายของ พ่อเรา เป็น พระอรหันต์ เป็นปุติละปุติวางได้แล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่มีคำว่ายึดไม่มีคำว่าถือไม่มีคำว่าโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะเข้าไปอยู่ในพระทัยของพระองค์ พระองค์สอนโลกแบบนี้ นั่นน่ะสอนให้อ่อนน้อมถ่อมตนสอนให้ละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ สอนให้ออกจากวัฏฏะ ทำลายวัฏฏะโค่นวัฏฏะเผาวัฏฏะ แต่ทำไมนะพวกเราจึงไม่ยอมกระทำ ต่างกับละฟ้าก็ดินเลยนะลูกนะ นั่นแหละเราก็เลยกระเทือนใจเรานั่น หมู่คณะก็ว่าเราอย่างนั้นว่าเราอย่างนี้อ้าวก็เราเป็นบุตรของพระพุทธเจ้านี่บิดาเรามารดาเราเนี่ย ไม่ได้เคยทำเครื่องรางของขลังขาย แต่ทำไมเราจึงทำเครื่องรางของขลังขาย เป็นพวกพาณิชย์ เป็นพวกพ่อค้าไปน่ะ มันมีหรือเอาไม่พิจารณาเอานะ อันที่พูดนี่ไม่ได้ประมาทจับจงพระครูจารย์นะแต่แบบฉบับมีทำไมจึงไม่พากันกระทำ ทำไมจึงไม่กระทำ พ่อไม่เคยไปพาไปเรียอะไรจุดนั้นจุดนี้ ไปแล้ว ตีฆ้องตีระฆังเอาพระพุทธรูปใส่รถไปแล้วไปหาเรียอะไรแล้ว สร้างโน่นสร้างนี้แล้วพ่อไม่เคยพากระทำ ทำไมลูกจึงเวกแนวออกมา นั่นเรื่องของเรื่องมัน ในพวกเรานี่มีไหมล่ะที่เป็นลูกที่สมบูรณ์บริบูรณ์นั่นน่ะ อย่างนั้นภาษาธรรมก็เสื่อมหมดเสื่อมหมดเสื่อมหมดที่ พ่อเป็นมหาโจรลูกก็เป็นมหาโจรเพราะพ่อแม่เป็นพวกโจร สอนลูกสอนหลานนี่เป็นโจรต่อไปนี่พ่อไม่ได้สอนเรา ให้เป็นมหาโจร ให้เป็นชาวไร่ชาวนา นั่นน่ะให้เป็นพวกพาณิชย์ พ่อไม่เคยสอนเลย สอนให้ละกิเลสเตผีโดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียวแต่พวกเราไม่ยอมกระทำแล้วพระธรรมจะอยู่ได้ยังไงอ่ะ มันก็เสื่อมไปหมดเสื่อมไปหมดเพราะพวกเรา เป็นมหาโจรปล้นผู้เป็นพ่อทั้งที่พ่อไม่เคยสอน พวกเรารับได้ไหมล่ะ พระวินัยแค่นี้ยังรักษาไม่ได้ แล้วบวชมาทำไมนั่น คือแบบฉบับมีนะลูกนะพ่อเป็นโจรลูกต้องเป็นโจรนี่พ่อเราไม่ได้เป็นมหาโจรอะไรเลยนะ พ่อเราสะอาดสะอ้านที่สุดด้วยพระทัยที่บริสุทธิ์ศีลบริสุทธิ์เรียกว่าศีลวิสุทธิสมาธิของพระองค์ก็บริสุทธิ์ปัญญาของพระองค์ก็บริสุทธิ์ เลยพวกเราทำไมจึงไม่ทำให้ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเหมือนผู้เป็นบิดามารดาผู้ที่สอนพวกเราด้วย ทำไมเราจึงเป็น มหาโจร เป็น เกษตรกรรม เป็นพาณิชย์ค้าขาย ทำไมเราจึงไปอย่างนั้น เห็นไหมล่ะแหวกแนวไหมล่ะ ไปคนละโลกเลยคนละเรื่องเลย ไม่ได้อยู่ในกรอบซึ่งผู้เป็นบิดามารดาได้กระทำมา ก็แสดงว่า เราเนี่ย ไม่ใช่ บุตรของพระพุทธเจ้า บิดาไม่เคยสอนแบบนี้ นี่แหละหลวงปู่เอาตัวนี้เป็นเครื่องวัด ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วยนะผมไม่ได้หมั่นพ่อครูอาจารย์นะ ผมจะเอาตัวนี้เป็นเครื่องวัดนั่นแหละ ที่ผมเทศนี่ผมไม่ได้ เทศหรือว่าใส่ลายป้ายสีพ่อแม่ครูอาจารย์ใดๆนะ ผมเอาหลักธรรมหลักวินัยเป็นเครื่องวัด บิดาผมไม่ใช่มหาโจร จะให้ผมเป็นมหาโจรเหมือนครูบาอาจารย์กันเหรอ ผมไม่ได้แบกแนวนะ นั่นเรื่องของเรื่อง พ่อก็ไม่เคยทำเครื่องรางของขลัง ขายออกจำหน่ายนี่แต่ทำไมเราจึงเป็นพวกพ่อค้าพาณิชย์อย่างนั้น เห็นไหมแบกแนวไหมล่ะ พวกเราเป็นอะไร นี่ พ่อไม่เคยทำเกษตรกรรมไม่เคยไปขุดดินดาหญ้าปลูกนั่นปลูกนี่แต่พวกเรามันแหวกแนวไปหมดเลย แล้วจะว่ายังไงอ่ะ ที่ผมพูดผมกราบขอขมาพระแม่ครูอาจารย์ด้วยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปต่อไปมันก็จะหมดเชื้อ ของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่คือพระพุทธเจ้าเลยอ่ะ หมดเชื้อไปเลยไม่เหลือเลยอ่ะ ตระกูลที่ดี ก็เลยเป็นตระกูลไม่ดีไปเสีย นี่เดี๋ยวความเสื่อม ไม่น่าจะเสื่อมขนาดนี้ ข้าวหอมมะลิก็น่าจะเป็นข้าวหอมมะลิที่ยืนยาวนานหน่อย ให้ข้าวพวกอื่นเข้ามาเอาข้าวเหนียวเข้ามาผสมด้วย เอาข้าวไม่หอมเข้ามาผสมด้วยนั่น ความหอมของข้าว หอมมะลิก็ค่อยจางไปจางไปอันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ ไอ้พวกเราไม่ยอมกระทำนะ พ่อบอกแล้วบิดาตัดแล้ว พวกเราไม่ยอมเลยอ่ะ ก็แหวกแนว เหมือนกับพวกเรานี่ตั้ง เป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นพ่อเองเป็นแม่เอง ไม่เห็นหัวผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่คือพระพุทธเจ้าเลย เรานี่ก็เทือนใจจริงๆนะพูดให้ฟังนะลูกหลาน แล้วจะไปหาที่ไหนล่ะ หาพ่อแบบแม่แบบที่ไหนก็พ่อแบบแม่แบบมีคือพระพุทธเจ้าพ่อไม่ใช่มหาโจรแต่ทำไมลูกเป็นมหาโจร คนละโลกคนละเรื่องเลย มันก็เลยกระเทือนใจนั่นแหละ มองไปที่ไหนก็โอ้ ใช่บุตรของพระพุทธเจ้าเหรอ นี่เรื่องของเรื่องมันไปไหนก็สร้างแล้ว ศาลาใหญ่แล้วโบสถ์ใหญ่แล้วเจดีย์ใหญ่แล้ว ไม่พอสักอย่างเลย อะไรก็เกิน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  สร้างก็สร้างตามธรรมตามวินัยมันจะเป็นอะไรไป บูรณปฏิสังขรณ์ของเก่าที่มันพอที่จะใช้ได้ รักษาไว้ที่อย่างนั้น มันจะตายกันหรือไง ถ้าไม่ได้ทำลายผู้เป็นพ่อเนี่ยมันจะตายกันหรือไง ถ้าไม่ได้แหวกแนวออกมามันจะตายกันหรือไงอ่ะ นั่น อันนี้มันคนละเรื่องนะ หลักคำสอนที่เลิศที่ประเสริฐ จืดจางหายไปสิ้นเลย พ่อเป็นโจรลูกเป็นพ่อแม่เป็นโจรลูกเป็นโจรพ่อแม่เป็นขอทานลูกก็เป็นขอทานพ่อแม่เป็นชาวนาลูกก็เป็นชาวนานั่นพ่อแม่เป็นพ่อค้าลูกก็เป็นพ่อค้านะ พ่อแม่เป็นเศรษฐีลูกก็เป็นเศรษฐี พ่อแม่เรานี่เป็นพระอริยะทำไมลูกเป็นพระอริยะ เป็นพระอริยะ ทั่วโลกดินแดนดังที่เห็น แล้วเราจะไปพึ่งใครอ่ะ เดี๋ยวนี้ พ่อ แม่ ไม่ได้ตายจากพวกเรานะ แต่เราเนี่ยตายจากพ่อแม่ ไม่คิดเลยว่านี่คือพ่อนี่คือแม่ แต่มาบวชทำไมนั่นกลับกันตรงนั้น ถ้าไม่คิดว่านี่คือพ่อนี่คือแม่แล้วมาบวชทำไม มาเป็นลูกของพระพุทธเจ้าทำไมเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าทำไม นี่แหละเราจึงกระเทือนใจเรานั่น นี่ก็บุญบ้องไฟก็เห็นไหมล่ะ มีแต่ยศพระครูทางนั้น ติดไว้ในรถนั่นเต็มอยู่ใน งานบุญบั้งไฟจุดบั้งไฟ บั้งไฟของพระครูนั่นพระครูนี่ แล้วบิดามารดาเราคือพระเจ้าพาเล่นบั้งไฟเหรอ หรือลูกทำไมจึงแหวกแนว หรือจะเอายังไง ไม่เห็นผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่อยู่ในจิตในใจเลย แล้วบวชมหาวิมานอะไร นั่นแหละ เวลาเทศนี่เทศดีนักสอนคนดีนัก ให้ละชั่วทำดีให้ละชั่วทำดี แล้วตัวเองละชั่วทำดีไหมล่ะ คนมาหมดในพระไตรปิฎกมาสอน แต่ว่าไอ้ตัวเองทำดีไหมล่ะ แล้วสอนคนอื่นก็ทำไมตัวเองไม่ใช่บุตรของพระพุทธเจ้า ก็ตั้งศาสนาเองที่ตั้งศาสดาเองที่เป็นพ่อเป็นแม่เองที่ อันนี้มันเลอะเทอะไปหมดเลย นี่แล้วที่มันไม่ลงใจหมู่คณะครูบาอาจารย์ก็อย่างนี้แหละ พ่อไม่พากระทำนี่ลูกก็ทำนี่เลอะเลอะเทอะเทอะไปหมดเลย ที่พูดนี่ เราพูดด้วยความเคารพผู้เป็นบิดามารดาคือพระพุทธเจ้า เราไม่ได้พูดเพื่อประมาทจาบจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์ใดๆกล่าวขอเข้ามาด้วย มันเห็นจะว่าไงอ่ะ ตามีนี่หูมีนี่ใจมีนี่ เห็นมันนี่ ไหนก็ประกาศนึกว่าจะประกาศในทางที่ดีประกาศแล้ว รุ่นนั้นดีแล้วรุ่นนี้ดีพ่อไม่เคยพากระทำเลย โอ้มันเป็นอย่างนี้เลย นั่นก็ประกาศ ออกทางเฟซค้าขาย พระเราเนี่ยขายโน่นขายนี่โอ้ แล้วทำไมจึงไม่เอาหลักธรรมหลักวินัยหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อ ออกไปสอนโลกสอนสงสารเขาบ้าง การกระทำด้วย บิดามารดาเราสอนให้ขุดดินดาจ้าเหรอ บิดามารดาเราสอนให้จับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาสเหรอ สอนให้เป็นพวกพาณิชย์อย่างนั้นเหรอสอนให้เป็นพ่อค้าร้านตลาดอย่างนั้นเหรอ ไอ้เราแบกแนวไปถึงไหนล่ะ หรือครูบาอาจารย์บุคคลจักรคาน ผมนึกสลดสังเวชไม่ใช่อะไรหรอก น้ำตาร่วงแล้วทำไมจึงลูกจึงมีแต่ลูกทรพี จึงมีแต่ลูกอัปปี จึงมีแต่ลูกมหาโจร ทำไมจึงไม่มีบุตรของพระพุทธเจ้าบ้างลูกของพระพุทธเจ้าบ้าง ผู้ที่ถือพ่อเป็นใหญ่ ถือธรรมถือวินัยเป็นใหญ่นั่นมีบ้างไหม แทบจะไม่เห็น ไหนล่ะศาสนาพุทธเป็นยังไง ดังที่พูดให้ฟังนั่นแหละ พ่อสอนดีแต่ทำไมลูกไม่ดี พ่อแม่เป็นมหาโจร พ่อแม่ก็สอนลูกเป็นมหาโจร มันก็ธรรมชาติธรรมดาของมันพ่อแม่เป็นขอทาน พ่อแม่ก็ต้องสอนลูกให้เป็นขอทาน ก็เป็นธรรมดาธรรมชาติพ่อเป็นชาวนาพ่อแม่เป็นชาวนาก็ต้องสอนลูกให้ทำไร่ไถนา พ่อเป็นพาณิชย์ พ่อค้าก็ต้องสอนลูกให้เป็นพ่อค้าพาณิชย์ พ่อเป็นข้าราชการแม่เป็นข้าราชการก็ต้องสอนลูกให้เป็นข้าราชการเหมือนพ่อเหมือนแม่ มันก็ต้องสอนต่อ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 กันมานี่พ่อเราบิดาเรามารดาเรา คือพระพุทธเจ้าสอนให้เราละชั่วทำดีละกิเลสเปรตผี อันนี้แหละมันจึงกระเทือนใจเรา เพราะเราไม่เคยทำนานี่นะแต่ทำไมลูกศิษย์ลูกหาทำไมลูกของพระองค์จึงไปทำไร่ไถนา หลวงปู่เลยก็เทือนใจไม่ใช่อะไรหรอก พ่อไม่เคยเป็น พ่อค้า แต่ลูกเป็นพ่อค้า ขายนั่นขายนี่ขายจริงขายของ ขายเครื่องรางของขลัง เกิดเต็มโลกเต็มสงสารเต็มศาสนาเป็นตลาด ไม่ใช่ตลาดมรรคตลาดผล ไม่ใช่ตลาดเรื่องมรรคผลนิพพานเหมือนหลวงตามหาบัวเทศนะ แต่เป็นตลาดทางโลก ค้าขายเครื่องรางของขลัง ค้าขายฟักแฟงแตงกวาสารพัดที่จะกระทำไปมาก็ดังที่ เห็นกันแล้วก็ทำ พาณิชย์ในวัด รวบรวมมาทอผ้า มาเย็บจักถัก ปักร้อยในวัดวารามเพื่อออกจำหน่าย เป็นไปแล้ว สารพัดที่จะทำ ไปวัดไหนก็เห็นดังที่ลูกเห็นไปขึ้นภาคเหนือก็เห็น ก็ถือว่า เป็น อะไรล่ะ เป็นการ พระมีความเมตตาต่ออุบาสกอุบาสิกาเป็นการช่วยโลกช่วยสงสาร ให้ทำ สิ่งนี้ในวัดวาราม ทอผ้าบ้างเย็บผ้าบ้างทำเป็นโรงงานในวัด มันเหมาะสมนะลูกคือพ่อเราไม่เคยพากระทำที่พูดนี่ไม่ได้ประมาทจ่าจ้วงให้ครูอาจารย์นะแต่เห็นแล้วมันก็เทือนใจนะเอ๊ะพ่อไม่เคยพากระทำมา บิดามารดาคือพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนรูปแบบนี้นี่นะเราว่า แล้วทำไมจึงเลอะเลอะเทอะเทอะคนละโลกเลยคนละจักรวาลคนละขั้วเลยอันนี้ ใครเป็นพ่อเราอ่ะ นี่เดี๋ยวนี้ใครเป็นพ่อเรา มหาโจรอย่างนั้นเหรือเป็นพ่อเรา พวกพาณิชย์ตลาดร้านค้านั่นเลยเป็นพ่อเรา ไม่ใช่เลยนะคนละโลก นี่เราก็เตือนใจเรานั่นแหละ แล้วทำไงจึงจะแก้ไขได้มันแก้ไขไม่ได้เพราะลูกไม่เคารพพ่อ ถ้าลูกเคารพพ่อจะไม่เป็นอย่างนี้ ไม่มีเพราะพ่อเราไม่ใช่มหาโจร พ่อเราไม่ใช่เกษตรกรรม นั่นน่ะ พวกเราพ่อเราไม่ใช่ว่าเป็นพ่อค้า ทำโน่นทำนี้ออกจำหน่ายจ่ายแจกไม่เห็นมีเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็ดังที่ลูกเห็นนั่นแหละ พวกเราทนได้เหรอ ที่เป็นลูกที่ดีของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่คือพระพุทธเจ้า ทนไม่ได้ก็ต้องอยู่ในสภาวะจำยอม เพราะเดี๋ยวนี้เต็มโลกเต็มสงสาร นี่แล้วเราเลยว่าพระธรรมคงเสื่อมไปหมดแล้วมั้ง ไม่มีที่ว่าใครจะดูแลรักษาปกป้องแล้วเป็นคนดีเลย พูดง่ายๆลูกที่ดีนี่มีน้อยนิด เพียงธุลีติดฝ่าเท้าของพระพุทธเจ้าแค่นั้น มีแต่เหมือนกับธุลีติดฝ่าเท้า มีแค่นี้